สวัสดีค่ะสะไภ้สวีเดนมาดามนอกเมืองจ้า มื้อนี้สิพามารีวิวอันผลไม้ในสวนจ้า กับ น้ำจิ้มปลาร้าเขาเอิ้นอิหยังน้ำจิ้มปลาร้าแต่เนาะ กะปิหวานจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มปลาร้ากะปิหวานจ้ะ นัวนัวจ้ะ มาฝากกินจากต้นเลยจ้า สดสดเลย สด สดในต้นจ้ะ เขาเอิ้นหมากอิหยังบ่ฮู้จ้ะพี่น้องข่อยก็บ่ฮู้ดอก จำชื่อเขาบ่ได้ภาษาบ้านเขานะจ้ะ อันนี้มันสุกแล้วออกเปรี้ยวหวานจ้ะ เอาแล้วก็น้ำลายแตก กินแล้วก็เฝ้าห้องน้ำได้จ้ะเด้อ มาได้จ้ะมากินกัน ข่อยกินบ่หลายดอกจ้ะ เดี๋ยวสิแล่นเข้าห้องน้ำ นี่จ้ะ เบ้ยพี่น้อง สุกเต็มต้นจ้ะนี่ แดงอัญญะอัญญะอยู่จ้ะ เต็มต้นเลย นี่จ้ะพวงเขาจะเป็นจังสี่จ้ะพี่น้อง คือไข่พวงองุ่นจ้ะ นี่จ้ะ ฝ้าวกินจ้ะ ไปเตียวหน่อยบ่อยู่ไปน้ำพอ ไปเพื่อนบ้านจ้ะ ข้างบ้านนี่จ้ะ ไปเบิ้งแมวหน่อย เพิ่นมักแมว ไปหาเพื่อนบ้านจ้ะ มากินจ้ะพี่น้อง เยอะๆจ้ะ จังสี่เนาะ ไผอย่าว่าข่อยเด้อ มาเด้อ อืม อืม แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ออกเปรี้ยวหวานจ้ะ ว้าว ไผมักเปรี้ยว เปรี้ยวข่อยก็กินได้อยู่จ้ะ อืม ปาดพี่น้องเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว อืมทำลายหลักฐานก่อน เอาไว้ใต้ต้นมันนั่นล่ะ อืม อืม ปาดพี่น้องเอ้ย คือตาแซ่บแท้ คือตาแซ่บแท้ อยู่ใกล้สิเก็บให้กินอยู่ดอกจ้ะ กินบ่ทันจ้ะ ทิ่มสุกปีจ้ะ กินบ่เคยทันหรอกจ้ะ มันมีสาม มีสามก้อจ้ะพี่น้อง ก้อนนี้ก้อใหญ่กว่าหมู่จ้ะ แล้วก็สองก้ออีกทางขวามือจ้ะ สองต้น อันนี้มันแบบว่าปลูกสี่ห้าต้นน้ำกัน มันก็จะเป็นก้อใหญ่แน่นะจ้ะ อืมจ้ะ หอมกลิ่นปลาร้าห่วยๆ กะปิหวานห่วยๆ อืม แซ่บ แซ่บมาก อืม อืม เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอันผักมะยมอ่ะมะยมฝรั่งจ้ะไปเบิ้งกันจ้ะ มะยมฝรั่งก็สุกแล้ว มะยมฝรั่งถ้า ถ้าบ่ทันสุกเนี่ย เอามาตำแซ่บคักพี่น้องไปจ้ะไปเบิ้ง มะยมฝรั่งกันจ้ะ